สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลิก้าสเปนเมื่อคืนนี้กันดีกว่าฮะนี่เป็นเกมนัดที่ ยี่สิบหก ของฤดูกาลประจำวันอาทิตย์ที่ สาม มีนาคม สองพันสิบเก้า นั่นเอง เริ่มต้นกันที่เอบาเฉือนเอาชนะเซลตาบิโกไป หนึ่งศูนย์ เรเบติสแพ้คาบ้านให้กับเกตาเฟ่ไป หนึ่งสอง แล้วโซซิดัดแพ้คาบ้านให้กับตาหมีแอตเลติโกมาดริดไป ศูนย์สอง แล้วก็ปิดท้ายด้วยไอ้ค้างคาวบาเลนเซียฮะเอาชนะแอตเลติกบิลบาไป สองศูนย์ ด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูสรุปตารางคะแนนล่าสุดเลยดีกว่าครับว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ครึ่งตารางบนฮะ ตอนนี้จ่าฝูงเป็นเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาที่เก็บไป หกสิบ คะแนน อันดับสองฮะ ตามมาห่างๆนิดนึงฮะ แอตเลติโกมาดริด ห้าสิบสาม คะแนน อันดับสามเรอัลมาดริดครับ สี่สิบแปด คะแนน อันดับสี่ฮะ ต้องบอกว่าฟอร์มแรงจริงๆฮะทีมนี้ เกตาเฟ่มี สี่สิบสอง คะแนน อันดับห้า เดโปติโวอาลาเบส สี่สิบ คะแนน อันดับหก เซบีย่า สามสิบเจ็ด คะแนน อันดับเจ็ด ไอ้ค้างคาวบาเลนเซียฮะ สามสิบหก คะแนน อันดับแปด เรอัลเบติส สามสิบหก คะแนนเช่นกัน อันดับเก้า เรอัลโซซิดาด สามสิบห้า คะแนน แล้วก็อันดับสิบเป็นเอบานะฮะ มีอยู่ สามสิบสี่ คะแนน สำหรับ ลาลิก้าสเปนเนี่ย การลุ้นแชมป์ก็คงจะเหลือแค่บาร์ซ่า แล้วก็แอตเลติโกมาดริดนี่แหละ เพราะว่าคะแนนยังทิ้งห่างไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ ยังพอได้ลุ้นนะ ยังมีเหลืออีก สิบสอง เกมด้วยกันฮะ ส่วนโควต้าฟุตบอลยุโรป โอ้โห ต้องบอกว่าลุ้นกันมันแน่นอนครับ เพราะนอกจาก หก อันดับแรกเนี่ย บาเลนเซีย เรเบติส โซซิดัด เอบานี่ คะแนนเนี่ยไม่ได้ห่างจากโซนยุโรปมากสักเท่าไหร่เลยนะครับผมก็ยังมีโอกาส ในทุกๆทีมเลยที่จะได้ไปเล่นในปีหน้านะฮะ มาต่อกันที่ครึ่งตารางล่างฮะ เริ่มกันที่อันดับที่ สิบเอ็ด แอตเลติกบิลบามี สามสิบสาม คะแนน อันดับ สิบสอง เอสปันยอน สามสิบสาม คะแนนเช่นกัน อันดับ สิบสาม จิโรนา สามสิบเอ็ด คะแนน อันดับ สิบสี่ เลกาเนส สามสิบ คะแนน อันดับ สิบห้า เลบันเต้ สามสิบ คะแนน อันดับ สิบหก เรอัลบายาโดลิด ยี่สิบหก คะแนน อันดับ สิบเจ็ด เซลตาบิโก ยี่สิบห้า คะแนนฮะ แล้วก็มาถึง สาม อันดับสุดท้ายที่ต้อง ตกชั้นนะครับผม ตอนนี้อันดับ สิบแปด เป็นเบียริวมี ยี่สิบสาม คะแนน อันดับ สิบเก้า ไลโยบาเยกาโน ยี่สิบสาม คะแนน แล้วก็อันดับที่ ยี่สิบ ฮุเอสกาครับ มี ยี่สิบสอง คะแนน ก็ต้องบอกว่าครึ่งตารางล่างแล้วก็การลุ้นหนีตกชั้นของลาลิก้าสเปนเนี่ยมันมันจริงๆนะฮะ เพราะว่าแต้มเนี่ยไม่ทิ้งกันเลย ยิ่งดูที่ฮุเอสกาที่อยู่ทีมบ๊วยครับ แต้มห่างจากอันดับที่ สิบเอ็ด อย่างบิลบาวเนี่ยแค่ สิบเอ็ด คะแนนครับ ก็ต้องบอกว่า สิบ ทีมในครึ่งตารางล่างเนี่ยมีโอกาสลุ้นหนีตกชั้นกันได้ทุกทีมเลยนะฮะ สนุกจริงๆครับ ตอนนี้เดาไม่ออกจริงครับว่าใครจะตกชั้น โดยที่ดาวซันโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นเมสซี่ที่ ยี่สิบห้า ประตู สำหรับโปรแกรมเกาโชนัดที่ ยี่สิบหก ยังไม่หมดนะฮะ เหลือคืนมันเดย์ไนท์หรือเช้าวันอังคารที่ ห้า มีนาคม เลกาเนสเปิดบ้านเจอกับเลบันเต้ และเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมลาลิก้าสเปนนัดถัดไปฮะนัดที่ ยี่สิบเจ็ด ของฤดูกาลในสุดสัปดาห์หน้า เริ่มต้นกันที่เสาร์ที่ เก้า มีนาคมแอตเลติกบิลบาเจอเอสปันยอนเดปอร์ติโบอาราเบสจะพบกับเอบาแอตมาดริดเจอเลกาเนส บาซ่าเจอราโยบาเยกาโน เกตาเฟ่ฮะจะพบกับฮุเอสกา แล้วก็ต่อกันที่วันอาทิตย์ที่ สิบ มีนาคม เซลตาบิโกเจอเรเบเตส จิโรนาเจอบาเลนเซีย เซบียาเจอเรอัลโซซิดัด เลเบเต้จะพบกับเบียริว แล้วก็ปิดท้ายด้วยเรอัลบายาโดลิดจะพบกับทางเรอัลมาดริดนั่นเอง ซึ่งผลการแข่งขันจะออกมาเป็นยังไงฮะ สัปดาห์หน้าเรากลับมาลุ้นกันใหม่นะสำหรับฟุตบอลลาลิก้าสเปนนัดที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วเดี๋ยวมาเจอกัน สวัสดีครับ